หมุนได้อะดูสิ
ว้า
ว้าย
ย
ว้าย
โอ้ หนูแย้ม โอ้
โอ้
ไม่นะ
เป็นกำลังใจให้หนูยิ้มก่อน
yimyam TV
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับพ่อบอมจะชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาเล่นนี่เลย XO
โอ
เอ็กโอ
้
นี่นะคือเป็นการแบบโยนนะเหมือนโยนถุงผ้า เล่น XO อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงอันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ
ใช่ค่ะแม่ปุ๋ยอ่ะสินค้ามือสองซื้อมาเล่นแบบคือมันยังสภาพดีอยู่นะคะอ่าถ้าใครอยากจะได้นะคะ
อ่า เล่นกันสนุก
สินค้าแบบมือสองอื่นๆก็สามารถเข้าไปที่เพจตรงนี้ได้เลยนะคะนี
โอ้โห
่ อ่า
โอ้โห ใหม่เหมือนใหม่เลย
โอ้ โอ้ไม่เล็กเลยนะ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหใหญ่มาก
อ่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูสมมติพ่อบอมเล่นคนแรก
อ่ะโยนถุงทรายนี่ถุงทรายนะ
โยนโยนถุงทรายเราก็จะมีระยะนะว่าอยู่ใกล้ไกลนะแล้วก็โยน
อ่ะ อ่าโยนถุงทรายโอ้ เดนเนอร์มันหมุนได้อะดูสิ
อ่า
ตรงไหน
ใครโยนนะอย่างนี้ครบอย่างนี้ก่อน เป็นแบบอ่าสามการติดกันไม่ว่าจะเป็นแบบนี้
สามอันติดกันเป็นแถวตรง
ก็ได้
ๆอ่า
หรือว่าแบบนี้
อ่า
หรือว่าแบบนี้
แบบเฉียงเฉียงก็ได้
อ่าแบบนี้ก็ได้
หรือว่าแบบนี้ก็ได้
เฉียง
เฉียงอย่างนี้ก็ได้
อ่าเฉียงเฉียงลงแบบนี้
อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันก่อนหนูยิ้มแย้มอยากได้ X หรือ O
X O
อ่ะ
อ่าเริ่ม เอ้ยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยยัง
โอ้
ยัง เอ้
X โยนให้หนูยิ้มซะแล้ว
ย ยิ้มเป็น X เอา
โอ้ อ่า
ตอนนี้ได้ X แล้วนะ
โอ้
อ้าวได้ O หนูแย้มได้ O หนูโอ้ย
โอ้ กลายเป็นโยนให้เขาใช่ไหม
โอ้ เหลืออีกหนึ่งเอาแล้วหนูแย้ม
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆอ่ะหนูยิ้มจัดการ
ไม่ได้ หนูยิ้มทำลายข้อต่อคู่ต่อสู้ได้ว้าว
เฮ้ย อันนี้หนูยิ้มสร้างให้เขาชัดๆเลยอ่ะ เอาใหม่
กอดกันกอดกัน
เอามันเป็นการมันสนุกดีเนาะมันกลายเป็นว่าหนูยิ้มพอพอ
สู้ๆค่ะสู้ๆ มา
หนูยิ้มหนูยิ้ม
อ่ะหนูยิ้ม
พอพอเป็นของเขาใช่ไหม
แม่ปุ๋ยเชื่อว่ารอบหน้าหนูยิ้มจะสู้
พอเป็นของเขาแล้วหนูยิ้มทำเป็นคนพลิกหมดเลยนะถ้ารอบหน้านะถ้าเราทำเป็นโอให้เขาใช่ไหมแล้วก็โยนไปที่เดิมให้มันกลับกลายเป็น
ใช่
X ให้ได้เข้าใจไหม
หนูยิ้มมือแม่น
และหนูยังก็ย้อนย้อน
ที่สำคัญนะหนูยิ้มมือแม่น
คนแพ้เริ่มก่อนหนูยิ้มเมื่อกี้หนูยิ้มแพ้เริ่ม อ่ะ
โหแย้
ยิ้มทำอะไรสู้ต่อสู้
ตอนนี้
ยิ้มจัดการตรงนี้เลย
เหลือโอนะ
เอ้ย
ยังยัง อุ้ย
ยิ้ม
ตอนนี้หนูแย้มต้องการโออีกอันนึงยัง ว้ายหนูยิ้มเป็น
เอา
X แล้ว หนูยิ้มได้ X หนูแย้มเหลือ O อีกอันนึง
หนูยิ้ม เอ้ย
ว้ายหนูยิ้มรู้ใช่ไหมโอ้โห
โอ้โห
ยังเป็น X อยู่
หนูแย้มหนูยิ้ม เอ้ย
เฮ้ยกลับมาแล้ว
ฮ่าฮ่า
โอ้ ตอนนี้กลับไปเหมือนเดิมโอ้ยเป็น X เป็น
เอ็กซ์หนูยิ้ม
X อุ้ยเป็น O
เอ้ย เฮ้ยหนูยิ้ม
เป็น X เป็น X หนูยิ้มเลยอีกหนึ่งอัน
หลังผมยืนอยู่หลังผม
หนูยิ้มเลยอีกอันหนึ่ง
เอ้า
โอ้ยเป็นโอยังยัง
เฮ้ย
เอาแล้ว
อันนี้ดูถ้าหนูแย้มเปลี่ยนเป็น O ก็จะชนะนะถ้าหนูยิ้มนะตรงนี้ก็ได้นะ
ตอนนี้ให้ดูก่อน หนูยิ้ม
แล้วก็ตรงนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็น X มีหลายอย่างคราวนี้ใครหนูยิ้มใช่ไหม
เอานะ เอาแล้วหนูยิ้ม
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ เป็นศูนย์อันนี้เป็นศูนย์
เป็นสู
เอาแล้ว
ไม่มีไม่มีอะไร
ว้า
เอ้ยเป็นโอ
ยยิ้ม ยิ้ม เร็ว ศูนย์
เอาเป็นศูนย์
เอา
เอา เอา เอาโอ้
โอ้ย ว้า
ว้า
ย
ว้ายเป็นโอแล้วตอนนี้โอติดกันสองอัน
ดูยิ้มอ่ะ ดูยิ้มเอาไว้ อ่ะ ว้าย
เป็นโอ
แย้มตาอยู่แย้มตาแย้ม
โอ้ยยัง
ยิ้มเร็ว
ยัง
หนูแย้มได้แล้ว
อ๋อหนูแย้ม
อุ้ยสนุกอ่ะเก่ง
หนูแย้มดีใจด้วยนะเก่งจังเลยอืมเดี๋ยวให้เป็นกำลังใจให้หนูยิ้มก่อน
เก่งหนูยิ้มแม่นนะเนี่ย อืม
อืม
เรียนรู้นะมีแพ้มีชนะเป็นเกมสนุกสนุก
ใช่ เกมกีฬานี้
ค่ะ
เกมนี้มีแพ้มีชนะแน่นอนมาแล้วโอเค
อ่า หนูยิ้ม
อ่าหนูยิ้มเป็น
เอ๊ะคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอ
X โอ้
้
เอาแล้ว โอ้ย
หนูแย้มต้องอยู่หลังผม
โอ้ โอ้
เอ็กเอ็กใครอ่ะ
โอ้เป็น X
เอ็ก
โอ้ยเป็น X เอาแล้ว X มาแล้วหนูยิ้มต้องการโอ้ยเป็น O X
เอายิ้ม แย้ม วาย
ว้ายเป็น O โอ้ย
เฮ้ย
เอา
เอา
โอ้โอ้ยโอโอ เอาแล้ว โอ้ยเป็น X
เฮ้ย
โอ้ยเป็น X
ทำไมเป็นอย่างนั้นซะแล้วล่ะ
ว้าว X
ดูยิ้มชนะเฉย
หนูยิ้มชนะเลยหนูแย้มทำให้
หนูยิ้มหนูยิ้มหนูแย้มแข่งกับพ่อบอมไหม
โอเค
โอเค
แย้มเป็นโอพ่อบอมเป็น
พ่อเป็นเอ็กนะ
แล้วเว้ย
ว้าเป็น X ว้าย X อีกแล้วพ่อบอมโยน อุ้ยพ่อบอมรู้เทคนิคโยนเอา ไม่เคลี้ยง ว้าย
เป็นยังไง
ยังยังพ่อบอมเหลืออีกหนึ่งอันนะคะต้องการ
ล่ะ
X อีกหนึ่งอันที่ใกล้กัน
อ่ะหนูแย้ม เอาแล้วไง
เว้ ยยังยัง โอ้
ว้าว
ยหนูแย้มหนูแย้มก็รอแล้วนะโออะรออีกหนึ่งอันเอาแล้วหนูแย้มต้องการตรงนี้นะให้เป็นโอ เอ้
ว้าฮ่าฮ่า
ย
ว้าย
เฮ้ย โอ้ยยัง
เฮ้ย
โห ตอนนี้ ต้องการโอแล้วอันนี้ต้องการ X
เมื่อกี้เผลอกินสติกเกอร์เข้าไป
เอ
ว้า
ด้วย
ทำไปให้ดูแย้มเฉย
เอา โอ้ย รอบนี้ต้องให้ได้แล้วนะ โอ้
นี่ไง
ยเอ็กแล้ว
เอา
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เนี่ยโอ้ยาวนานมาก โอ้โอมาแล้วโอมาแล้วโอหนูแย้มมาแล้วโอ้เอ็กพ่อบอม เอ็กพ่อบอมมาแล้ว โอ้ยโอหนูแย้มมาแต่ยังไม่โดน
โอ้ หนูแย้มอีกลูกนึงเร็วอีกลูกหูหนูแย้มเยอะอะ เฮ้ยต้องจัดการตรงนั้นแล้วถอยหน่อย ฮึบ เอ๊ะ เย้ ขอบใจนะ เย้ทำไม
โอ้โห
ทีนึงเย็บอยู่ตรงนี้พ่ออยู่ตรงนั้น
โอเค
โอ้
โอ้
ได้โอ สองอันเลยอ่ะโยนแค่ครั้งเดียว
แน่
อุ้ย
แน่
โอ้ ได้เอ็ก อุ้ยโอ
เดี๋ยวมันก็ปล่อย
แน่ เฮ้ยพ่อบอมอยู่ตรงนู้นอันเดียว
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย เอาไม่ได้ โอ้หนูแย้ม
เฮ้ยหนูแย้ม
รัวๆเลยเอายังไงหนูแย้มเหรอเหลือตัวโออีกอันนึงหนูแย้มเอาให้ได้หนูแย้ม่
โอ้ย ไม อ้า ดีใจด้วย
โอ้
เฮ
มีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะตอนนี้พ่อบอมทำอย่างนี้นะตอนแรกมันนอนลงกับพื้นเนาะตอนนี้พ่อบอมมันจะเอาตั้งขึ้นนะ
้ อ่านหนูยิ้ม อยู่ตรงโต๊ะน่ะ มาเลย
มันเป็นอย่างนี้นะ
อ่านหนูแย้ม
โอ้อันนี้แย้ม ไปไหมได้ไหมได้ไหม
หนูหนูแย้มเป็น หนูแย้มเป็นโอนะ
โอ้โหได้ไหม
ยังไม่ได้
โอ้หมุนเนี่ย
เอา
เอาแล้วเป็นเอ็กซ์ละ โอ้หมุนติ้วเลยเอาแล้ว
เอา
เอา
ทีละคนหนูยิ้ม
เอา
แย้ม
โอ้โอ้
ยิ้ม
โอ้ยัง
แย้ม
เยี่ยมล่ะหนูให้
ก็โยนหนึ่งไปก่อนสิ
ยังโยนไปก่อน อุ้ยเป็น X โอ้
เอา
โอ้ยโอ้ อ่าเป็น X
อันนี้พ่อหยิบไปให้
โอ้โอ้โอแล้วโอแล้ว โอ้
พอยื่นแขนไปใกล้แล้วก็โยนแบบนั้นได้เหมือนกันเพราะมันไม่ได้ฟรี
ของใครเป็นโออ่ะ
แย้ม
อ๋อเย่เย่เย่เราจะใช้มือเล่นก็ได้ไม่โยนถุงทรายนะคะ
เย้ เย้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  แย้มขอเป็นโอแย้ม
ไม่ต้องเขียนนะว่า
อ่า
แย้มจะเป็นโอ เล่น
นี่ใช้มือเลยใช้มือหมุนได้เลย ว้าว เออเรานี่นะ โอ้โห ว้าว เอาแล้วพ่อบอมจะทำยังไง
เออไม่นะ อะไร
เก่งเก่งอ่ะหนูยิ้มบ้างหนูยิ้มบ้าง
ให้หนูยิ้มเริ่มก่อนเลย
อ่าหนูยิ้มเริ่มก่อน
อันนี้ไม่ต้องห่วงว่าเราจะชนะหรือว่าแพ้เพราะเราได้ใช้มืออยู่แล้ว
อ่า
เธอเป็นโอนะยิ้ม
อ่าตอนนี้คือใช้สมองของเราเลยนะคะ อ่า
เฮ้ยอย่างนี้ต้อง กัน
อุ้ยกันแล้วทำยังไงต่อ อ่า
ฮะ
ยังไงต่อ
จะไปทางนี้ก็หรือว่าทางนี้ก็ได้
กัน ไม่นะ
โอเควันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเล่นต่อโอเคไหมงั้นเดี๋ยวเราขอตัวลาก่อน
คือแม่ปุ๋ยซื้อจากร้านมือสองมานะคะแต่มันเป็นของใหม่อยู่นะคือมันมีแค่ชิ้นเดียวแหละค่ะถ้าใครคือ
หาตามหาดู
ใช่ตามหาดูกันละกันนะคะที่พี่แม่ปุ๋ยแปะไว้ให้เนาะร้านตรงนั้นเลยโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
อ่า ที่กล่องที่กล่อง บ๊ายบาย
ย